Test test เมื่อเย็นว่างๆนั่งวาดตัวนี้ <laughs> เป็นมาสคอตตัวใหม่
แค่หน้านี้
<laughs> เฮ้ย เนี่ยโคตรเกลียดเลย หายตัวมันโดดไปนู่นแล้ว <laughs> มัวแต่มองตรงนั้น <laughs> โอ้เกือบตายอย่างนั้นนะคนมินเนี่ยนตีตาย เฮ้ย
แค่มาขึ้นไปมาขึ้นไป ไม่ไม่ได้ไปไม่ได้ขึ้นไปมันเอาปูอยู่
เออ <laughs> อยู่ดีๆจะทันใส่เฉยเลย โดนดึงเข้าป้อมซะ
เอาตัวเบลดีกว่า เพราะหน้าแฟด ทันมันอ่ะ
อืม
เมื่อกี้แม่งกูวางโปรโตเบลไว้ผิดปุ่มไอ้เหี้ยเสียจังหวะอด เฮ้ยโดนหมดเลย
เฮีย โอ้ อืมกำลังเข้ากำลังไป ตัวไหน Black Shield ก็เมินแม่งเลย <laughs> Black Shield ตัวเองว่ะ <laughs> มันไม่สน carry เลยเฮีย ดินร้องไห้แล้ว
ไอ้เหี้ยเลย
no เฮ้ย
เฮ้ยขึ้นไปเต็มเลย
เออ อันติคู่เลย อ๋อแม่งโดนล็อกขาอยู่ โอ้ อ้าว อ้าว เออ
เร็วป่ามันได้แล้วไม่มันเกิน นั่น
เอา สวย
มันไปไม่กันเพื่อน
ไอ้นี่นี่นี่สิน
กำลัง เอ้าเราเดินมาโดนผี สอง
เฮียหน้ากลับบ้านเอ้ยเฮียยังอยู่ เออ อืมดีนะมันไม่มี
กลางสองกลางสอง
อืมล่างดันอยู่ไม่เป็นไร
ให้ล่างเขาเอาป้อมไปแล้วกัน
เฮ้ย โผล่มาจากไหนวะ สไลด์มาเหรอเฮียบนโดน no ยี
กลับเลย
โดนเคียร์หน้าอันติเคียร์หน้าไม่มีอันติแล้วอ่ะไม่น่ากลัวแล้ว
เฮีย โดนเหยียบตายแล้วน่ะ โดนอยู่ใช่ไหม
มันนะโดน หนึ่งลุมสามเนี่ยตอนนี้ อืมนี่นี่
เอ้ยตรงกลางเนี่ยกำลังไป
มันอันติช่วยด้วยข้างหลังเนี่ย เฮ้ยมันแฟดมันแฟดมันแฟด แล้วทำไมไปได้จินวะ เฮ้ยหนู
อันที่ไม่เหนื่อยไหม
ไป Zeri ครั้งแรก เขาป่า
คือตีแล้วดูดเลือดหรือว่า
เขาเปล่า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 
นะแค่นั้นเลย
ไม่มีแยกเงานะ
ก็พายุเข้าเลย
วักฟาก อืม
พายุเข้า
ยังไม่มีเห็นว่ามีว่าหที่ตี ได้ปะ สวย
เอ้ย
เชี่ยเชี่ยเชี่ยมันพยายามจะฆ่ามึงแต่มันฆ่ามึงไม่ได้กูรู้ว่ามึงโหดกว่าวิ่งเข้าโชว์เย้อย่าอย่าอย่าใจเย็นนะใจเย็นนะ
โยนธงใส่ ตาย
ขึ้นขึ้น
ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว
โอ้ข้างบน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  ไปยังไงวะ
กูกำลังมาช่วยระวังโดนดูด
เป่าแล้ว เลือดเต็มอยู่ น่าจะช่วยทันอยู่เลย เฮ้ยต่อหายด้วย กำลังไปกำลังไป
โอ้กูโดน
no โดนดูดโอ้โห
โดนโดนทับด้วยสองอัน้ตีเลย
โอ ช่วยไม่ทันแล้วเนี่ย
อืมอะไร
อ่า
เออ
ไอสัตว์
สไลด์ไม่มี มันน่าจะเดินเข้ามาเอากู
อ่า เนี่ยเข้าไปพายุใส่มันก่อน
อะไร
จะเข้าก่อนเลยก็ได้นะ เฮ้ยเดี๋ยวติด ทำไมไปไม่ได้วะ
ขอบคุณนะโชว์ไอ้ซ่า กลับบ้านแล้ว
<laughs> เบียดเพื่อนเบียดเพื่อน
ห้องนี้เป็นอาการเป็นไงบ้าง
โชว์แกงกู
อาการสบายดี
โชว์บอกว่าเอาไปเอาไปไป
เฮ้ยเนี่ยเอาเปล่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันติเลยมันไม่มีมันไม่มีอันนั้นอ่ะงั้นแยกเอาอันติเลย นี่ไง โอ้บอกแล้ว
อย่า
เชื่อกูปะล่ะเชื่อกูปะล่ะ
เหมือนมึงเล่น
เชื่อแล้วเชื่อแล้วโอ้
สู้ได้สู้ได้ถ้าจะวานเข้าสู้ได้ถ้าจะวานเข้าสู้ได้
my god
เหมือนมึงเล่นสองตัว
แล้วกูทำตามที่โชว์สั่งทุกอย่างเลยนะ
<laughs>
กูไอ้สัส กูยิ่งกว่าคอมพิวเตอร์ป้อนระบบอีก
ใส่คำสั่งอะไร
เออใส่คำสั่ง
ตั้งใส่
กูไม่ได้แล้ววะ
เอาวะเอาวะเอาวะเนี่ยแยกเงาเข้าไปเลย
เอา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 
เฮ้ย
เชื่อปะล่ะไอ้เหี้ย
ไอ้เฮียปิ่งมัน อื้อหือ
แม่งกันตีกันเลยเหรอวะ กูไล่อ่ะกูไล่
จะมาแล้วนะมึงต้องทำงาน
กูไล่
การสักอย่างแล้วนะ
กูไล่ กูไล่ กูไล่มึงโดดกูไล่
โอ้ยเก่งมากค่ะ
กำลังไปกำลังไป
เก่งมากค่ะรักมารักจะสายคีโมกู
ช่วยด้วยเช็คไม่มี
เย้ ไรไรเพื่อนช่วยอยู่เพื่อนช่วยอยู่เชียร์เพื่อนช่วยได้แล้ว
อ่าไม่เป็นไรหนูหนูได้ต่อเออส่งต่อปั๊บเนี่ยเริ่มเฉยๆแล้วบอก Zeri ต้นเกมจะเน่ายังไงก็ได้พอได้ฟาร์มได้ของเท่านั้นแหละ ตัวแม่งโหดเลยเจอมาบ่อยแล้ว
หลัว
Zeri ต้นเกมแบบมันยังทำอะไรไม่ค่อยได้ก็จะเน่าๆหน่อยพอได้ของเท่านั้นแหละ
กันให้แป๊บดิ
ไม่ว่าง
วางงอยโอ้โห
เห็นไหมเนี่ยตีเลสอยู่เนี่ย
โอ้ยเละแต่รอได้เดี๋ยวกูไปตีให้ก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอานะ
แมงวัน
เอ๊ะ
แมลงวัน
แมงวันหัวเขียว
น่าทัน
เฮ้ยถ้ามันยังอยู่ ถ้ามันยังอยู่เอาได้เนี่ย
ข้างบน
อ้าวอยู่ก็ตาย
ภาษาไทยอยู่ไหน
<laughs> มอสหาปล่อยโควิดอ่าจะวางขึ้นบนนะจะวางขึ้นบนเอานี้ก็ได้นะ
ไอ้เขา
กำลังไป
เอาเลยค่ะ
อ้า
มันสวบมันสวบอย่าไปกลัวอย่าไปกลัวมันทำได้อยู่แล้วเชียร์เอ้ยชิบหายแล้วค่ะ
กันแล้วกันแล้ว
เออ
ทำอะไรไม่ได้ฆ่ามัน
โดนมัน ติดพิษติดโควิดตายลังไปศีล
เออ แข็งใจไว้
เฮ้ยเอาได้เนี่ย
โตกำลังไปแข็งใจไว้เออ
มองไม่เห็น
โดน
มองไม่เห็นมองไม่เห็นเชี่ย
สวนแตกหมดนะมึง
งาน skill อยู่เนี่ย
มองไม่เห็น
เอา แตก
สวนแตก
เฮีย
ค่าฉายาจะถูก
โดดโดดโดด
โดดไม่ได้
โดดได้ไหมไม่ได้
โดนล็อกอยู่เมื่อกี้ไอ้เชี่ยใครมาออน
มาแล้วกูมากูมีอันติ
เออ
แม่งเป็นเฮียอะไรมีแฟดกันทุกคนเลย งุนหงิดอ่ะไอ้เฮีย
เฮ้ย เฮีย
ทำไมมีแฟดทุกคน
มันจะดูดกู
มังกรจะเกิดมังกรจะเกิด
โน
โควิดตายนะเว้ยติดโควิดนะเว้ย
มันจะดูดกู
เรียบร้อย
เออ ไปดูดดูอ้อ
ถู
โดนปูกัดตาย ช่วยด้วยโดนมังกรกัดตายแล้ว
จะเอาลิงมาปล่อยบนเลยดิ
เฮ้ยมันเป็นป่านะเว้ย
เฮ้ย เออ
เป็นผู้หญิงตัวบางๆกับปืนเล็กๆกระบอกเดียว
มันเป็นแมลงวันหัวเขียว
โต ใช้แบบนี้ได้อยู่เฮ้ย เชี่ยรักออกเตา
วะ วะไหนวะ
นี่ป่ะนี่ป่ะนี่ป่ะ
นี่นี่นี่
เตาแตก
ขอโยนตีหน่อย
เย้ ข้างหลังข้างหลังกุ้งมากุ้งมา
โอ้ยเฮีย
จอแตกแล้ว
ปิด
ตัวใส่กูแล้ว เฮ้ย
มันไม่ต้องกลับบ้าน เซ็ง
ยิงมัน ยิงมันยิงป้อมเร็วเย้ยิงมันยิงมันเออสวยสวยเฮียทำไรทำไรนี่เสกมาช่วยแล้ววิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปสามสองหนึ่งชิบหายแล้ว
เอ้ย บ๊ายบาย มันจะดูดกู
รักอยู่ข้างหลังอะ
อ่า
หายแล้ว
หนูระเบิด <laughs>
มังกรเกิดแล้ว
เฮ้ยโดนอ่ะ อ่าหมด
อืมมังกรเกิดเลย
ไอ้เหี้ยมันวอดตรงนี้เหรอวะ วายแต่ไม่เห็นตรงนี้อ่ะ
อ๋อช้าเชี่ยนะ
อ่า อ่ามัน เห็นนะจิ้มอะไรอะเมื่อกี้
เออเอาเหอะ ผลลัพธ์ออกมาดีก็คือดีปะวะ ไอ้ห่า
สามรอบติดเลย
ชาติไหนเนี่ย โอ้ยกดแล้ว
อะไรวะเนี่ย
โอ้ยไปดีกว่า
ไปด้วย
เราต้องช่วยป่าเราสิ
เฮีย
มีสมัยใช่ไหมบอกกู
มีมีแต่ว่า
กำลังไปกำลังไปเติม
แต่ว่าไม่มีอันถึง โอ้ยโดนคีโมหายไปเลยจ้า
ตายแห่ไป
เฮ้ยเชี่ย
เฮ้ยโอ้โห
มีสมัยมีสมัย
เหี้ย
กูอีกแล้วเหรอไอ้เหี้ย
เอา
แป๊บนึงนึง
เอ้า มันยังไม่ได้อันตีเหรอ
ไปน่ะ
มันยังไม่ได้โดดอ่ะ
ไม่ใช่ผิดทาง
จ้าเอ้า
โอ้โอ้
ไอ้เหี้ย ตามได้ตามได้ตามได้ อ่ะ
ไหนอะ ไหนอะ
อะไรเฮียอะไรน่ะ
ใครทำอะไรวะเมื่อกี้
ป้องกลางก็ได้นะ
เหลือแบบ
ไม่มีไรไม่มีไรอันแยกเงาอันติเลยแยกเงาอันติ
ทำไงทำไง เอาติเอา
เฮ้ยเราไปด่าเงากัน
เออนั่นน่ะ มีหนูช่วยยิงอ่ะอย่าไปกลัว
เฮียไม่ไม่ดีอ่ะ
แกกูกลับแล้วหนูไม่ยอมยิงให้กู
ไอ้เหี้ยโดนล็อกกูโดนดูดแล้ว
ยังยังไม่โดนเฮียแบนมาแล้วอันติไอ้สกัดกู
ว้า
ทำกูได้
เชนอันติไม่มีมีละ
เออวิ่งวิ่งเออสวยเย
เชนเพิ่งมีอันติเศร้าใจ
่ ไอ้เฮียโทษที
ติด
โทษที
ติดโควิด
วิ่งไปหาสีวิ่งไปหาสีสีมีครูดาว
เฮ้ยสวนได้น่ะ
เชี่ย
เฮีย
มันวอดมันวอด
เชี่ยโดนบอล
เฮ้ย ถ้าได้ถ้าได้ไอ้สายยาไม่มา
การจัดการจัดการจัดการสู้มันสู้มันสู้เขา
มีอะไรวะไม่มีสายยามาแล้ว
ไอ้ย่ามาแล้วย่ามาแล้ว
มันโดดได้ไหม
สวน
ย่า เออสวยสู้เขา ความได้อีกแล้วอืมมึง
ฆ่าได้เนี่ย
เฮียอยู่ห่าง
เป็นใคร
เฮ้ยเฮ้ยมันพลาดมันพลาด
ทางเอ้า
ไม่เอาไม่เอา สู้เขาสู้เขา
หนีเหอะ หนีไหมโดนเคาะแตกเฮ้ยมันเคาะพลาด
ไม่ไม่ไม่นี่
เฮ้ยเฮ้ย
ให้มันรู้ไป
เจียวไว้
เฮ้ย
อุ้ยเฮีย
มาแล้วจ้ามาแล้วจ้าระวังจ้าเออสู้เขาสู้เขาสู้เขาเย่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 แล้วเย่แล้วเย่ อย่าไปกลัวอย่าไป
น่าจะลงไปเจอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แรงพึ่งมันอิชิบหายเย่
แมงวันหัวเขียว
<laughs>
แรงเวน
ตอมใหญ่เลย <laughs>
เมื่อไหร่จะ nerf นะ
ไปต่อข้างบนด้วยไปต่อข้างบนด้วย
เมื่อไหร่จะ nerf นะ
ไปเลย
เอางั้นเลยเหรอวะ
มันยิงป้อมยิงกูอะ
เกินเกินมันมีควิกซิลอ่ะ
เอา
เฮียหนูโดน
ถอยมาก่อนถอยมาก่อน ป้อมมันยิงเอา
เย็นแม่พันโควิดไอ้สัส
กูเข้าข้างแล้วกูเข้าข้างแล้ว
สามตัวอยู่บนไอ้สองตัวอยู่บนอ่ะทำไงครับเร็วจะตายแล้วมันไม่ตายอ่ะ
เข้าข้างใคร เรามีนะ
ดุดแล้วดุดแล้ว โอ้ยอีเหี้ยอีแมงวันอีแมงวัน
เอ้า แม่ตีในบอลฮา
เฮ้ย เฮ้ย
กูมาแล้วกูกำลัง
โอ้ยเชี่ยเออ
เฮ้ย
วิ่งมากูกำลังวิ่งมา
มันมีข้าวมีข้าว ใครไปไหนกันวะเนี่ย
ไอ้เหี้ย แม่งไม่มีใครสนหรือมึงไปสนใครวะเนี่ย
กูอยู่อีกฝั่งนึงกูอยู่กับมึงอยู่แล้ว
โอ้ยเหอะมึงก็มาเดินมาด้วยกันเนี่ยไอ้เหี้ยงงเลย
มันมี มันมีฝั่งอ่ะเพื่อน
มึงเอาฝั่งที่เอาได้ก่อนไหม
มันมีฝั่งกูกับฝั่งเสกอะเลือกยากมากเลยสิ
อ้าวมาได้เฉยเลยวะ
เพนต้าอยู่ไหนใครฆ่า Penta ของมึง กำลังไป
เฮ้ยมันให้จริงอะนะ
เออ
แต่มันไม่ได้แล้ววะ
ต้องการ Official Penta ไม่ได้แล้ว
ได้ได้ ได้ โธ่เสียใจเพน
อ้าวเฮ้ยได้ด้วย
วะ
เนี่ยเล่นครั้งแรกได้ Penta เลยเนี่ยดูดิตัวมันเล่นง่ายขนาดไหน
เมื่อไหร่เนอะ